เวิร์คพอยท์พร้อมเสิร์ฟละคร เจ็ด วันจันทร์ถึงอาทิตย์ หนึ่งทุ่มตรงส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับเหล่าซุปเปอร์ฮีโร่สายพันธุ์ใหม่ เด็กสตรีมีครรภ์และคนชรา ที่มาพร้อมกับพลังวิเศษเยียวยาผู้คน กับละครเวิร์คพอยท์เรื่องล่าสุด แซด พาวเวอร์ ละครแนวโรแมนติกแฟนตาซีซุปเปอร์ฮีโร่ที่ผลิตโดยบริษัท สแนป ยี่สิบห้า จำกัด กับผลงานการกำกับของผู้กำกับสราวุธ วิเชียรสาร ที่จะออกอากาศเป็นตอนแรกในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้ และออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ในเวลา สิบเก้านาฬิกาทางช่อง เวิร์คพอยท์ ยี่สิบสาม พร้อมรับชมย้อนหลังต่อได้ทาง Netflix ในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา นำแสดงโดยหยิ่นอานันท์ พระเอกขวัญใจสายวาย พร้อมด้วยนักแสดงมากฝีมือดวงดาวจารุจินดา จตุรงค์ มกจก แหม่มวิชุดา รวมถึงเหล่านักแสดงคลื่นลูกใหม่ กุ้งกิ้งปฏิมา คานี่ ณัฐพิสิษฐ์ เขต คัทรียา เขต ธาราเขต กับเรื่องราวของผู้ที่ถูกสังคมมองว่าอ่อนแอ อย่างเด็กสตรีมีครรภ์และคนชรา ผู้มาพร้อมกับพลังวิเศษ ที่ได้มาจากอุบัติเหตุโดยบังเอิญ กับการรวมตัวกันเพื่อพลิกบทบาทมาเป็นผู้ช่วยเหลือสังคมแทน กับการรวบรวมปัญหาจริงของสังคมไทยมาตีแผ่ ทั้งการค้าแรงงานเถื่อน ลักพาตัวเด็ก เพจรับบริจาคปลอม ความรุนแรงในครอบครัว หนี้นอกระบบ การคอร์รัปชัน การค้ามนุษย์ และอีกมากมาย แต่ทว่าจริงๆแล้ว สังคมนั้นต้องการความช่วยเหลือจากเหล่าซูเปอร์ฮีโร่เหมือนในหนังจริงหรือไม่ แต่เมื่อพวกเขามาแล้ว ทัวร์รับบทโดยหยิ่นอานันท์ กระเป๋ารถเมล์สุดห่วยประจำรถเมล์ที่เกิดเหตุพลิกคว่ำระหว่างทาง ทำให้ผู้เสียชีวิตถึงสามราย นั่นก็คือยายเชย ซึ่งรับบทโดยดวงดาวจารุจินดา ผักบุ้งรับบทโดยกุ้งกิ้งปฏิมา ไต้ฝุ่นรับบทโดยคานี่ณัฐพิสิษฐ์ แต่ทั้งสามกลับฟื้นขึ้นมาพร้อมกับพลังพิเศษ โดยยายเชยสามารถหยุดเวลาได้ ผักบุ้งวัยรุ่นที่กำลังตั้งท้อง มีพลังเยียวยาบาดแผล ไต้ฝุ่นเด็กชายผู้มีพลังเท่าผู้ใหญ่สิบคนที่ต้องมาอยู่ด้วยกันที่บ้านของทัวร์ผู้ไม่มีอะไรเลยไปก่อน แต่เมื่อเหล่าซูเปอร์ฮีโร่ก็มีปัญหาในชีวิต ภารกิจการช่วยทั้งตัวเองและผู้คนจึงต้องเกิดขึ้นพร้อมกัน แต่ภารกิจช่วยตัวเองและผู้คนจะสำเร็จสมบูรณ์ไปด้วยกันจริงหรือไม่ เรื่องราวสนุกๆและน่าตื่นเต้นของเหล่าซูเปอร์ฮีโร่สายพันธุ์ใหม่ใน แซด พาวเวอร์ ละครเรื่องล่าสุดรอให้คุณได้พิสูจน์พร้อมกันในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้ ออกอากาศในเวลา สิบเก้านาฬิกา และทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางช่อง เวิร์คพอยท์ ยี่สิบสาม โดยสามารถรับชมย้อนหลังได้ทาง Netflix ในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา